พรุ่งนี้เจอโกเบเอฟซีพรุ่งนี้จะชนะได้นอนชนะโกเบได้นอน
มุซ่าว่าจะยิงได้ไหมครับพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้จะยิงหนึ่งลูกครับอยากให้นักแฟนคลับมาช่วยทีม มาเยอะๆช่วยสิงห์บุรี เอฟซี
โอเคครับ โอเคครับ ครับสลายุทธครับพรุ่งนี้เกมพรุ่งนี้คิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็เล่นเต็มที่ครับพรุ่งนี้ ยังไงก็ขอให้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆ
ครับผม โอเคขอบคุณครับโอเคครับ อ่าพรุ่งนี้เกมพรุ่งนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อ่าพรุ่งนี้เกมเกมเราพรุ่งนี้ก็ตั้งใจจะเล่นให้กันเต็มที่นะครับเพราะมันเป็นนัดแรกของสิงห์บุรี เอฟซีก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่เพื่อเอาใจแฟนบอลครับ
ครับผมฝากอะไรถึงแฟนบอลครับ
ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ นัดแรกบนสนาม ถ้าเกิดคนมาเชียร์เยอะจะได้มีกำลังใจในการเล่นเยอะๆครับ จะได้ชนะเพื่อจะได้ไปเจอไทยลีกให้แฟนบอลเข้าดูอีกครับ
โอเค ขอบคุณครับ ผมอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมพรุ่งนี้ครับ
ก็เกมพรุ่งนี้เราก็คงจะต้องเอ่อเปิดเกมรุกแล้วล่ะเพราะหนึ่งเอ่อการแข่งขันในบ้านนะเพื่อที่จะสร้างสีสันให้คนดูนะเพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกทางเดียวก็คือเอ่อเล่นเกมรุก
กลัวเขาไหมครับ ทีมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ถือว่าเป็นบอลที่เกรดเดียวกันนะเพราะฉะนั้นทีมที่ที่ที่มาแข่งกับเราก็คงจะไม่เหนือเรามากนะแต่บังเอิญเราเราค่อนข้างที่จะเอ่อลงเกมแมตช์แรกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกัน
ครับผมอ่ะฝากอะไรถึงแฟนบอลครับอาจารย์
ก็ขอให้ชาวแฟนคลับของสิงห์บุรี ช่วยติดตามสิงห์บุรี ซึ่งเป็นปีปีนี้เป็นปีที่ทางสิงห์บุรีพร้อมในเรื่องของเออทีมผู้บริหารนะแล้วก็ผู้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อขอให้แฟนคลับช่วยติดตามด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง